สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของพ่อคม ในงวดก่อนฝันว่าในหลวงมาบอกเลข เข้าแปดห้าอายุเพิ่นนะครับแล้วก็สองศูนย์เข้าเลขลาวเด้อพี่น้องสำหรับพ่อคม คนฝันแม่นงวดนี้ฝันแล้วฝันไปก่อสร้างคือเก่าฝันได้ตัวใดลองไปติดตามเลขสองคู่ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณพ่อคมครับผม
เออสบายสบายสบาย
เมื่อกี้มานำหาคุณพ่อครับพ่อลี่กับแม่ตุ้ย
เออ
แม่นว่าแม่ตุ้ย
จ้ะ
พูดแล้วแล่นเลยไปฮอดบ้านสองหลังพุ่น
ถามหาพ่อพ่อคม
เออ เออ
ผมมีแล้วบอกว่าพ่อคมตายแล้ว
ใจมันคม
เอฟซีเพิ่นก็ถามหา
เจ้าก็ว่า
เออ
เอาแตะคมไงรอกันว่าห่วย
เออที่จริงพอซื้อคมขำเด้อนะครับ
เออคุ้มกำ
หมอร้อยวันเขียนอยากเอาแตะคมมาซื้อนี่แหละมันต้องจำง่ายท่านน่ะ
เออ
มันมาถามเรานี่เว้ยพญาคมเราตายแล้วท่าน
เออ
เดี๋ยวแต่พญาคมขำเหรอแม่นบ่นะ เอานะครับในงวดก่อนคุณพ่อกับฝันในหลวงมาบอกเลขเนาะ
เออ
บอกเลขเก้าสี่กับศูนย์สองนะครับ มันออกศูนย์สองลาวพี่น้องเอ้ยรัฐบาลไทยออกแปดห้าเข่าถึงลาวเข่าถึงไทยเด้อนะครับสำหรับแนวทางของพอคมขำเด้อนะครับเอาไปถือเบิ่งชัดบ่โชว์เนี่ยอืม
เออ คือให้โชคให้มันร่ำรวย
เออ ครับเนาะ
กันก็กันคอยฝันนั่นกันคอยซื้อบ่ออกแม่น
เขา เจ้
มาบอกผู้อื่นนั่นมันออกอยู่
โอ้ยสั่นละพอสิคิงแล้ว
คือ
โอ้
ท่าน
เออ
ยจังซั่นล่ะมันดี
สิคิง เอฟ ซี เพิ่นชม
จักหน่อย เอฟ ซี สิมาเล่นเยี่ยมบ้านนำซั่น
ตะกี้แม่นแม่นแม่นนี่ดิตะพญสาพญมาพญจันสา
อืม
พญอันนั้นโอ้ยว่าไปเรียนงวดอยู่นี่หังบ่ซื้อฝันพากันเฮ็ดเลขที่ซุมื้อมันหลงหนาวหลังเลยว่าเฮ็ดบ่เป็น
อืม โอ้ถ้าเขาเห็นคำนวณได้แต่ว่า
เออ
สมมือลืมมาแล้ว
ตะกี้ ตะกี้ลืมคิดบ่พ้อ
โอ้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดคำนวณสูตรคำนวณคือกัน
อืม
อืม
<laughs> เก่งอยู่จ้ะ
เลยเลยบ่เห็นกันไปหาอันแบบหนังสืออัน
เขา
บ่เฮ็ดเก่านั่นผันบ่เห็นหุงซะก็เลยขี้คร้านก็เลยลืมลืมลืมไปเลย
อืม เริ่มมาเฮ็ดแล้ว โอ
อืม้ ซุมมันก็ตายมันนะซุมมัน
ครับสุมีน้ำกันนะ
เว้าว่าเออ
สุมือเลยมีแต่เลขฝันเดี๋ยวว่า
มีแต่ฝัน
งวดก่อนพ่อก็ฝันโอ้ยฝันคักเนาะ
เออฝัน ฝันอยู่
ฝันในหลวงมาบอก
นั่นล่ะก็
ตัดผมเฮ้ยคิดว่า
ฝันกับผู้ใหญ่ผู้โตแม่นแล้วเด้
ก็ก็เลยว่ามื้อวันที่สิบสิไปตัดผมมาขาฝันเฮ็ดคิวเด้อสิบ่จะบอกลูกบอกหลานมาซั่นเว้าอยู่ผู้เดียวเด้
โอ้สิเว้าอีกว่าดีเนาะ เท่
ยามนอนก็นอนโลด
เออ
ยายเราก็นอนหลังนี้ข้อยก็นอนหลังพุ่น
โอ้ นอนคนละหลังสิบ้านหลายหลังเนาะ
นอนคนละหลังเออ
นอนผู้ละหลังแต่บ่ทันได้ปากัน
อืม
เออ
ตายแล้วบ่ได้ตา
ฟ้าคือมือฟ้าแล้วมันเศร้าแล้ว
<laughs> นอนคนละหลัง
เออนอนคนละหลัง
เอา
มันมีเรือนหลายหลัง
เอาบัดนี้พอบอกผมฝันให้ฟังได้ว่าขอแล้วได้ฝันเลย
ฮะ
ขอแล้วได้ไปฝันว่าจังไดครับ
อันม้วนนี่ติ
ครับ
ม้วนนี่ไปอัน
คือว่าฝันแล้วได้ไปเฮ็ดหยัง
ไปอันก่อสร้างคือเขาละ
ไปก่อสร้าง
โอ้เฮ็ดการงาน
ไปก่อสร้างก่อสร้างกันเขาเลยมานี่มาแล้วไง นั่นเศร้าแท้เศร้าจะไรพ้นแล้วไว้ วันที่เจ็ดสิบเจ็ดกับวันนี้สิบเจ็ดที่แล้วว่าเราเขาวางเสียความฝันนั่น
อ๋อวันที่เจ็ดสิบเจ็ดกับยี่สิบเจ็ด
ฝัน เออนั่นแหละฝัน
สิแล้วว่าว่าสิ
เออฝันอืมที่แล้วว่าพนะเขาฝันวางสีว่าว่าความฝันมันต่อ
อ๋อ
เมื่อว่ามาบอกเด็กตัวเนื้อตัวเนื้อว่าว่าคือหกร
อืม
วันนี้ฝันวางสี
อืมนี่ล่ะการฝันเป็นจั่งซี้ล่ะมัน
เออ
ถ้าบอกเลขล่ะ
<laughs> จังหวะนี้
อืมไปก่อสร้างคือเก่าใช่ป่ะ
เออก็ต่างเขา
เขาเลยมาถามว่าวันที่เจ็ดสิบเจ็ดกับยี่สิบเจ็ดที่แล้วว่า
เออ
พ่อใหญ่ได้ตอบว่าได้ก่อนนะ
ไม่มันจะแล้วที่ร้องกันตอนนั้นมันจะบอกว่าคือว่าสิ
อืมสิแล้วเนาะ
วันพ่อแม่กันเอากูมาฝันตอนไปก็ไปสั่งแท้ว่าสั่งย่ำไปได้เป็นหรอกอืม
เป็นลัทธิตัว ผู้ใดเคยฝันได้เคยเป็นสั่นเคยฝันเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อนพ่อก็ฝันว่าก่อสร้างในหลวงมหา
อืม
ก็เขาเทิงเงินยี่สิบเทิงแปดห้างวดนี้ก็ฝันว่าวันที่เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ดหรือสิบเจ็ดวะหรือเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสอง
โอ้ครับเจ็ดสองที่แล้วบ่ว่าเด้
เออ
นะครับ
เรียกว่าโอ้ยเรียวอีร้องตัวกันนั่นมัน
งวดว่ามันออกสองเจ็ดเนาะ
อืม
อืมแม่น
แต่ว่าเจ็ดสองก็บ่แน่เด้
เออ
ว่าสั่นก็เจ็ดเจ็ด
อืม
อ่า
แต่ว่าเขาก็กันไว้เพราะว่าเลขมันออกไปแล้วก็เลยว่าเจ็ดเป็นหนึ่งกับเดียวตัวเดียวกัน
เออ
แม่น
ก็เลยลงเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองให้นำ
อืม
อีพ่อคือว่าโทรบอกลูกแล้วยุ่งเทียบแล้วอีกแล้ว
บอกแล้ว
เขาถือยืนมาพอเงินควัน
อีกอยู่
นั่นแหละเห็นว่าน้ำแม่นเนาะ ก็อายุพอเต็มๆเลยแม่นอีหลีอืม
บอกผู้บอก
มันออกแปดห้าเนาะ
เอออายุเพิ่นนั่นแหละ
บอกผู้ชายก็ถือ อีมีมันอยู่สุรินทร์ บ่ได้บอกแต่อีอยู่สามหมอ
เด้อ
เพราะงั้นเลยลูกเจ็ดแปดคนคนนี้
อืม เออ
อ๋อ
เสียผู้เดียวมันยังหมดอยู่โอเสียสอง
อืม อืมเสียสองคนแล้ว
อันนึงบอกเออ อันนึงบอกไหมเมีย ผัวอีบนนี่เนี่ยบนนั่น
โอ้ที่ว่าอันพ่อใหญ่บนนั่นน่ะนั่นแม่นแต่
เออเออมันไปพาข้อมันข้อข้อข้อพ่ออืม
มันเป็นข้อพอก จำได้อยู่
อืม
อืมนะ
เพราะคอยเราเป็นผู้เฒ่าเราฟังยากอยู่แม่นได้ลูกคือแม่นคือแม่นได้เมียก็เจ็ดแปดคน
ไม่รู้
ที่ว่ามันได้เมีย
ลูกเขา
เอานะครับก็แสดงว่า
เออ
คุณพ่อฝันวันนี้เนาะฝันว่าได้ไปก่อสร้างให้เขา
อืม เออ
เขาก็เลยถามว่าสิแล้วว่าวันที่เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสองนะครับ
เออเออ
มาเลยกันให้ว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็เลยลงหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองให้นำ
เออ
นะครับเอาก็ช่วยตัวเลขกันไปตัวเฮานะครับ
เออไป
ครับ
โอเค
ครับ
ไป
ก็ประมาณนี้เด้อนะครับผมฝันคุณพ่อ
เห็นยังอยู่เออ จ้า
ครับคือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองนี่แหละตัวกันคือหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนะครับ
เออ
ก็เป็นแนวทางของพ่อคมขำเนาะ
เออ
ที่แรกถามหาแต่พ่อคมหาได้ก็หาว่าพ่อ
นี่แหล้วผู้ใดก็อยากหาอยากเห็นอะไรคือสิเห็นแล้วเนาะครับบัด
เออเห็นอะไรเนี่ย
อืม
ชื่อง่ายกว่าเราเห็นเนาะ
ครับผม อืมพอแล้วก็ว่าอันตั้งใจขอพร้อมเด้
อืม
เออแล้วกัน
ไปตัดผมแล้วสิไปบอกอยู่พุ่นพุ่นว่า
เออ
อาดก็ดีแต่อีพ่อแม่ ต่อ พ่อขอแล้วมันก็ได้
แบบนี้ต้องเอาให้รอแล้วก็นวดพิเศษให้ซะเลยบัด
เออเฮ็ดพิเศษได้อพ่อเอ้ย
ไปอัน
พอลี่
ว่า
อ่า
เมื่อนั่นเมื่อ
เดี๋ยวพิเศษเดี๋ยวพิเศษ
เมื่อ วันที่สิบ
อืม
เขตมันเดือนหนึ่งกับสิบมือไปตัดผมไปจันว่า
เออ เออแล้วจะไปบอกเลขพร้อม
ว่าให้ไอ้ผู้ขาพันนี่ก็ไปจันหรอกว่าว่าอยู่ผู้เดียวหรอกว่าขึ้นในใจ
เออ
น้ำนอน
ครับ
ก็เลย แต่ว่าก็ บ่ไป มาบอกเลขงวดนี้เด้อจังที่บ่ว่าคือก่อน งวดนี้ฝันวางกันวางที่ล่ะแต่มันเพิ่น ออกนั่น นี่เจ็ดเจ็ดกับ เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สองเจ็ดเนี่ย
งามเด้คนมักเจ็ดจังหวัด อืมแต่ว่าอีพ่อเราเนี่ยแม่นเด้ ขนาดสนเราอยู่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองเนาะ
เจ็ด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 เนาะเจ็ดหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็ได้อีกหลายๆอย่าง
เออได้หลายเยอะ
อืม
เป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้
หนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
อืมหนึ่งหนึ่งก็ได้ เฮาก็สิบ่ ตีหลายดอกตีเอาเป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ
ฝันเห็นเป็นตัวเนาะ
กับ กับหนึ่งสองเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเอาตัวนี้มันคือตามอีพ่อบอกกันล่ะ
มันเป็นตัวใดเจ็ดเจ็ดเลย
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองเนาะอืม อันนี้เฮา กันให้ซื่อดอกเพราะว่าเลขมันมันไปตกกับเลขออกไปแล้วนะก็เลยกันไว้นำ เพราะว่าต้องกันอัน หนึ่งสอง ให้จักหน่อยเพราะว่าอัน อืม แต่มักเจ็ดเจ็ดไปแล้วเรื่องมัน อืมเจ็ดสองก็ได้เก่าหรอวะ เดี๋ยวมันออกแล้วบอกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาคนก็มันจะว่าเลี้ยวออกแล้วบ่ออกดอก มันลอยหลังมันดู
มันออกยังไงบางหัน
มันออกคือเก่าเนาะ
แล้ว
อืม
ว่าบ่
เออ
ออก
ออกแล้วก็ออกคือเก่าเด้
มันลอยหลังมันลอยเดียวเนี่ยเดียวแบบนี้
บ่ได้เกี่ยวกับว่าออกแล้วสิบ่ออก
มันงวดเลยเหรอเขาว่ามันออกมัน
มันออกได้ตลอด
หกสามสามหก
เลขเนาะ
ออกมัน
สามหกบ่แม่นหกสามนี่สามหก
แล้วจัง อืมสามหกมันออกแล้วมาออกอีกไหม
อืม นั่นน่ะว่าตัดสิน
เออแม่น
เออน่ะ
คน
แม่น
มันออกตัวเก่ามัน
เออมันเออมันออกตัวเก่าเนาะ
ไม่ใช่ไปถือหัวปอดมึงเป็นว่าอืมเขาเขาโซกันอยู่น้ำมันหรอว่า
เออ ครับอืม
ไม่ได้ออกตัวเก่าพะนะ เฮ็ดจังได๋เขาเขาออกกันวะ
แสดงว่าอีพ่อเนี่ยให้ซื้อเลขเลขบ่ถือ
บอก
มีแต่บอกลูกบอกเต้าเนาะ
บอกอยู่
เอาก็บอก เอฟ ซี เนี่ยล่ะหมอรวยกับเป็นตัวว่าเป็นสะพานบุญให้
เออ
ให้ เอฟ ซี บ่ได้โชคหมานก็อย่าลืมคุณพ่อเด้อนะครับคุณพ่อ
เออสาธุ
คมขำนี่ล่ะนะครับ
ให้เรา
คุณพ่อเพิ่นก็
เพราะว่า
เออ
อายุหลายแล้วล่ะ
คมขำ
เอออายุหลายแล้ว
อืมพ่อได้ซื้อหมากซื้อผู้ซื้อยาสูบเนาะ
แปดสิบห้าปีแปดสิบห้าปีแปดสิบหกปี
อ่าหมอเลย
ตามหาคมคนบ่ฮู้
ไปละ เออ
ว้ายมันจะตายแล้วเหรอวะว่าสิว่า
<laughs> คม คมตายแล้วล่ะว่าซั่น <laughs>
เออนะ ตะกี้ไม่คมอยู่คมอยู่
เอ้าคือสิว่าตายแล้วซั่นเด้
เอาสัตว์พ่อเนาะสรุปความฝันเนาะ
เออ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 สรุปไป
สรุปว่าความฝันวันนี้คุณพ่อเราฝันนะครับ ว่าไปก่อสร้างคือเก่านะครับ มีคนมาถามว่าจะแล้วบ่ในวันที่เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสองว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่าตอบว่าแล้วอยู่นะครับ ก็เลยว่าน่าจะเป็นตัวเลขเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
น่าจะเป็นโชคลาภละเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสองนะครับเขาก็เลยว่าเจ็ดสิบสองออกไปแล้วก็เลยกันไว้นํเป็นหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็น ตัวกันเนาะเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันบางคนก็สิว่าจั่งซี้แต่ว่าตัวนี้นี่คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองเท่านั้นแหละพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อดอกหามัน พาพี่น้องบ่มักว่าเลขเก้าออกแล้วจังซี่นะ ว่าเลขเจ็ดสองสองเจ็ดจังซี่เนาะมันออกมาแล้ว เอาขอขอให้โชคมานะความฝันคุณพ่อคมขำเด้อนะครับเพิ่นฝันแม่นนะครับ
อ่า สาธุเป็นเงินเป็นคำ
อืม
ถูกประมาณ
อ้าวเสียดายเนาะพ่อเนาะในหลวงบ่ได้มาบอกอีกเนาะ
เออ
โชคหมานก็โชคหมานมาฮอดพ่อใหญ่คมขำนำพี่ละ
เออ ลูกให้เต้าถือกี่พ่อก็ซื้อบ่แพงดอก
เออเออเออว่าคือ
เอฟ ซี ถือเพิ่นก็ให้ใส่เก่า
อืม
แม่
เพิ่นก็มีแต่คนใจดีได้ เอฟ ซี ทางช่องก็ได้
มีคนใจดีเด้มันบ่ได้
พอพอ
อืมพอลี่ก็ได้ใส่เรื่อยเนาะพอลี่เนาะ
พอซื้อเศร้าซื้อแต่คุณน่ะตั้งแต่ซุ่มหมู่นี่แต่ซุ่มเดียวกัน
ครับอ่าให้ลูกให้หลาน ถือนำทุกผู้ทุกคนล่ะครับหาสารพ่อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
เออจ้าจ้าจ้าดีสำบาย